นะครับ เริ่มต้นที่ท่านอดีตเลขา แต่คนไทยเราถ้าเป็นนายกแล้วเราเรียกนายกเลยนะ ถ้าเป็นเลขาเราก็ไม่ต้องอดีตนะ ถือว่าเป็นท่านเลขา อยากให้ท่านฉายภาพให้เราได้เห็นในเบื้องต้นก่อน เพราะตอนนี้ท่านประธานวิปขยับตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเตรียมจดแล้วนะฮะตอนนี้ครับ ให้ท่านได้เห็นภาพ พวกเราได้เห็นภาพว่าจริง ๆ เรื่องของกฎหมายประกันสังคม ณ ปัจจุบันมีที่มาที่ไปอย่างไร ความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร และหากจะมีการแก้ควรจะมุ่งไปในทิศทางใดอย่างไรกราบเรียนเชิญครับผม
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพรรคเพื่อไทยนะครับรวมทั้งประชาชนที่ให้ความสนใจกับเรื่องประกันสังคมเพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว ตอนออกกฎหมายใหม่ๆไม่มีใครสนใจเลยนะฮะคิดแต่ว่าถูกหักตังค์นะครับก็ผมก็อยากจะให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในส่วนที่เป็นคำถามหรือที่จะไปข้างหน้าก็จะว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าข้อสงสัยในใจพวกเราเนี่ย ตอนนี้ตังค์สังคมยังอยู่ครบไหม นะถ้าใครไม่อยากรู้ก็ยกมือนะครับถ้าอยากรู้ก็บอกว่า ตอนนี้มีอยู่ 2.11 ล้านล้านบาทนะครับนะ ก็ยืนยันก่อนว่าอยู่ครบ มันมีประเด็นที่บางทีเวลาลงทุนเนี่ยคือเงินเนี่ยถ้ามันอยู่เฉยๆมันด้อยค่าลงเพราะฉะนั้นต้องไปลงทุนผมตอบเลยนะครับเคยทำโมเดลกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศว่าผลตอบแทนต้องได้ไม่น้อยกว่า5% กองทุนจึงจะ มี ความคงอยู่ไปนานพอสมควรผมไม่ได้บอกว่าจะไปอยู่ตลอดชาตินะครับแต่ว่าจะอยู่ไปได้นาน อย่างน้อยก็50 ปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่า ในชีวิตจริงเนี่ยกว่า จะทำได้ไม่ได้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี้เงินที่ว่าเนี่ยเราก็จะมีคำถามว่ารัฐบาลเอาไปหรือเปล่า นะครับก็คำตอบนะครับคือไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลเพราะว่าทุกรัฐบาลมาไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนนะครับทุกสมัยกฎเกณฑ์ก็ใช้อยู่อันนี้มาตั้งแต่ต้นจนมาถึงทุกวันนี้นั่นก็คือว่า เราเนี่ยหลักใหญ่เพราะว่าเงินตรงนี้มันต้องมั่นคงเพราะฉะนั้นเราก็ไปลงทุนอยู่กับอะไรที่เราเรียกว่าความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงต่ำก็คือพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือของรัฐวิสาหกิจที่รัฐบาลค้ำประกันเพราะว่าอะไรที่รัฐบาลค้ำประกันเราถือว่ามีความมั่นคงนะครับและ ก็ไม่ได้อยู่ๆไปตามรัฐบาลไม่ว่าชุดไหนนะครับอยู่ๆจะมาชี้ว่าเฮ้ย สังคมไปซื้อเท่านั้นเท่านี้บาทไม่มีนะครับ ซื้อกันตามราคาตลาด ก็จะมี กองทุนใหญ่ๆมาสู้กันประมูลว่าจะให้ดอกเบี้ยหรือ ที่ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เกิดความมั่นใจก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่รัฐบาลนี้นะครับย้ำว่าทุกรัฐบาลก็เป็นไปตามระบบซึ่งประมาณเนี่ยเราก็อยู่กับ ตรงนี้เนี่ยก็ประมาณสักเกือบ 70% 68 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ย้ำว่าอยู่ในหลักทรัพย์ที่มั่นคงนะครับนะ สูงมากทีนี้ถามว่ามีไปลงทุนในหลักทรัพย์ที่เสี่ยงสูงกว่านี้ไหม ก็ต้องบอกว่ามี เพราะว่ามันจะได้ผลตอบแทนอย่างที่บอกว่าถ้าอยากให้กองทุนอยู่ยาวๆผลตอบแทนก็ต้องสูงพอสมควรงั้นความเสี่ยงบางอันก็ต้องมีเช่นไปลงทุนในหุ้นก็ยืนยันก่อนว่าลงทุนในหุ้นมีแต่หุ้นที่ไปลงทุนจะต้องเป็นหุ้นที่มีธรรมาภิบาลมีการ จัดอันดับที่อยู่ในระดับ A ขึ้นไปนะครับ Triple แล้วหลักเราก็ลงที่ Triple A แหละนะครับนะก็อยู่ที่ประมาณสัก 12% ของเงินกองทุนนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไป ช่วงนี้มีคนสงสัยเยอะครับตกลงแล้ว สังคมไปซื้อหุ้นการบินไทยหรือเปล่าตอบเลยนะครับว่าไม่เคยซื้อนะครับไม่มีอยู่ในพอร์ตนะครับไม่ใช่ว่ามาแล้วมาขายไม่เคยหุ้นกู้ก็ไม่ได้ไปซื้อนะครับของการบินไทยเพราะฉะนั้นก็อยากฝากพี่น้อง ทุกคนนะครับที่เป็นเจ้าของเงินว่าหรือแม้กระทั่งประชาชนให้สบายใจได้นะครับเรื่องตรงนี้ ทีนี้ ก็ อันนี้เป็นเรื่องเงินกองทุนนะครับส่วนในรายละเอียดที่อยากมีอีกนิดนึงที่จะถามกันบ่อยๆไปลงทุนต่างประเทศไหมครับไปครับ เพราะว่าเงินกองทุนของสังคมเนี่ยมันใหญ่มาก ตลาดในประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องถือว่าเล็กไปสำหรับกองทุนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกไปลงทุนเมืองนอกก็เป็นการลดความเสี่ยงไม่ได้เน้นที่กำไรสูงสุดนะครับเน้นที่ ป้องกันความเสี่ยงเพราะว่าภาษาเดี๋ยวเกิดสงสัยถามอาจารย์อนุสรณ์ได้ คือไข่ใส่ในตะกร้าใบเดียวเนี่ย มัน ตกจริงมันแตกหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกระจายก็อันนี้เป็นภาพคร่าวๆในเรื่องเงินของท่านนะครับ มา เรื่องว่างงาน ก็มีคำถามทันทีนะครับทำไมสังคมแทบจะไม่ดูแลพอบอกมี160,000 ล้านเอ้ย ไหนบอกมี2 2.1 ล้านล้าน แต่พอจะจ่ายว่างงานก็ดันมาบอกว่ามีแค่160,000 ล้าน160,000 ล้านเนี่ย เป็นของ เฉพาะเรื่องว่างงานคือเรามีบัญชีแยกไว้ให้ดูเพราะว่าการลงทุนสั้นยาว คือบำนาญเนี่ยมันลงยาวได้ว่างงานลงยาวมากไม่ได้นะครับก็เลยเสร็จแล้วก็มีคนไปขุดอีก บอกว่าเฮ้ยขุดแล้วกระแสเงินสดมีแค่ 80,000 กว่าล้านในการจ่ายตอบครับว่ากระแสเงินสดยังไงก็พอนะครับคือตัว 80,000 ล้านเนี่ยหมายความว่า ไปเรื่อยๆธรรมดาเนี่ยแต่ถึงเวลาเราขายหน่วยลงทุนเนี่ย มันก็ได้เงินมาคือถ้าในตลาดหลักทรัพย์ก็ขายไปอีก2วันก็ได้ตังค์เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยืนยันก่อนว่ากระแสเงินสดก็พอแล้วก็ณปัจจุบันที่มีคนมาเบิก 1.5 ล้านคนเนี่ยก็จ่ายไปเรียกว่าแทบทุกคนแล้วเนี่ยแล้วก็เงินก็จ่ายอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าล้าน 12,000 ล้านไม่นะแล้วก็ต่อจากนี้ก็มีเงินที่จะจ่ายเพราะเราจะเห็นนะว่า 160,000 แต่ว่าเดือนกว่า ก็ จำนวนเงินพอแล้ว ผมคิดว่าน่าจะมีความมั่นใจก็กลับมาตรงบอกว่า ทำไมมีจ่ายช้า จ่ายกระย่องกระแยง ครับนะก็ คือบางคนบอก คนไม่จ่ายเงินสมทบเลยได้ 5,000 พอว่างของสังคมว่างงานได้มา1,000 กว่าบาทได้ ก็ 2,000 คือทยอยจ่ายผมอันนี้ก็ฝากเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องข้อกฎหมายคือไปไม่อยากให้ไปด่าเจ้าหน้าที่นะครับก็คือว่าข้อกฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ครับผม ว่า คือท่านเนี่ยต้องทำงานแล้วจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า6เดือน นะแล้วก็ใน3เดือนใน15แล้วก็ใน15เดือนเนี่ยเขาก็เอาค่าจ้างของท่านเนี่ยมาเฉลี่ย นะครับบางทีท่านอยู่ โรงงานที่เงินเดือนเยอะแล้วมาน้อยอะไรมัน คือทำให้ขั้นตอนการทำงานมันเยอะต้องคำนวณ นะครับนะแล้วกฎหมายยังบอกอีกบอกว่านับจากวันให้เริ่มจ่ายนับตั้งแต่วันที่8ที่ท่านเริ่มว่างงานเพราะฉะนั้นมันก็จ่ายทันทีไม่ได้ต้องรอนะครับนะแล้ว พอไปเบิกตอนนี้ครบ8วันจะเอาทันที กฎหมายเนี่ยเขากำหนดว่าหยุดกี่วันก็ให้จ่ายเท่านั้น ทีนี้มันก็เป็นช่วงใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าท่านจริงๆเนี่ยจะหยุดงานไปกี่วันเขาบอกสูงสุดเนี่ยในกรณีสุดวิสัยตรงนี้เขาให้เป็น90วันใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าออกแบบออกเลยจริงๆเนี่ยเขาให้ได้ถึง200วันใช่ไหมแต่ว่าเขาจ่ายทีเดียวทั้งหมดไม่ได้ เพราะกฎหมายบอกว่าให้จ่ายเท่าที่ว่างงานจริงเกิดไปได้งานเจ้านี้จ่ายไปก็ อันนี้เป็นเรื่องข้อกฎหมายล้วนๆนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องปฏิบัตินะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าจะรอสิ้นเดือนเขาก็จะรวมทั้งก้อนให้ท่านแต่ทุกคนเดือดร้อนก็อยากได้เดี๋ยวนั้นเขาก็ต้องคำนวณตามจำนวนวันที่ท่านต้องได้เดี๋ยวนั้นเนี่ยให้กับท่านอันนี้เป็นข้อกฎหมายล้วนๆที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ไม่ได้พูดว่า ดีนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นนะครับส่วนการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้ประชาชน คลายความเดือดร้อนในภาวะวิกฤตก็คงต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้น ทั้งในแง่จำนวนเงินแล้วก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นคำถามบ่อยๆนะครับก็ขอถือโอกาสพูดเลย ก็ช่วงเกิดเหตุก็พอดีมีเรื่องซื้อหุ้น Land and House นะก็ขออนุญาตออกชื่อบริษัทเพราะว่ามันเป็นข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการซื้อหุ้นตามปกติ เราก็เห็นว่าราคามันลงมาพอสมควรนะครับสังคมก็เข้าไปซื้อ ตอนซื้อเนี่ยอยู่ที่6.60 บาทมันมีจุด อะไรนิดหน่อยนะครับแต่วันนั้นเนี่ยที่เขาซื้อเนี่ยราคาปิดที่6.65 บาท นะฮะแต่ว่าเนื่องจากการซื้อครั้งนี้ทำให้สังคมเนี่ยไปถือหุ้น Land and House เกินกว่า 5% คือก่อนหน้านี้ไม่ถึง 5% แต่การซื้อครั้งนี้ทำให้เกิน 5% พอเกิน 5% เนี่ยก็ต้องรายงานกลต.รายงานตลาดหลักทรัพย์กลต.ไปว่าเราถือหุ้นบริษัทนี้เกิน 5% เรียบร้อยแล้วก็รายงานไปนี้เวลารายงานเนี่ยกฎเกณฑ์ต้องบอกว่าต้องรายงานราคาซื้อที่สูงที่สุดนะ90 วันย้อนหลัง งั้นราคาสูงที่สุดตอนนั้นก็คือ10 บาท ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าราคา6 บาททำไมสังคมไปซื้อ10 บาทอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นว่าเป็นกฎเกณฑ์ให้รายงานแบบนั้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยซื้อที่6.60 บาทแล้วราคาตลาดปิดที่6.65 บาทในวันที่เขาซื้อนะครับคือรู้สึกวันที่2ช่วงวันที่2 เมษายนครับผมก็อันนี้เป็นข้อเท็จจริงก่อนนะครับ ส่วนเดี๋ยวในเรื่องข้อกฎหมายหรือควรปรับปรุงทั้งหลายเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผมครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ